สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้มีประเด็นที่จะมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับ ในเรื่องราวที่เกี่ยวกับพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งก็คือในส่วนของอ้อยนะครับ ปกติอ้อยกับมันสำปะหลังก็จะเป็นพืชที่มีพื้นที่ปลูกนะครับในบริเวณเดียวกันหรือว่าสามารถที่จะปลูกสลับจาก มันมาเป็นอ้อยหรืออ้อยมาเป็นมันได้นะครับ ในช่วงรอบปีที่ผ่านมานะครับราคามันสำปะหลังร่วงหนักนะครับทำให้พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านเปลี่ยนจากไร่มันสำปะหลังมาเป็น ไร่อ้อยแทนนะครับซึ่งก็หวังว่าราคาอ้อยจะแพงนะครับจะสูง ปีนี้ถ้าเทียบกับปีที่แล้วราคาถือว่าต่ำกว่านะครับฤดูกาลปี 67/68 นะครับราคาต่ำกว่า 66/67 นะครับในส่วนของราคาเบื้องต้นราคาขั้นต้นนะครับ ทีนี้มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับในเรื่องเกี่ยวกับอ้อยก็คือล่าสุดนะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมที่เพิ่งผ่านไปนะครับ มีคำสั่งในส่วนของประเทศจีนนะครับ สั่งฟ้าผ่าระงับนำเข้านะครับน้ำเชื่อมนะครับระงับนำเข้าน้ำเชื่อมไทยนะครับ ทำให้เรือที่จะไปส่งน้ำเชื่อม ที่ประเทศจีนนี่ลอยเคว้งคว้างอยู่ในทะเลนะครับ แน่นอนนะครับน้ำเชื่อมเป็นวัฏจักรในส่วนของ อ้อยนะครับเพราะว่า น้ำเชื่อมก็จะทำจากน้ำตาลนะครับน้ำตาลก็จะมาจากในส่วนของอ้อยเป็นหลัก เพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับก็จะส่งผลต่อกระทบต่อในส่วนของ ราคาอ้อยนะครับในปี 68 ซึ่งต้องดูว่ารัฐบาลจะมีวิธีการเจรจายังไงให้สถานการณ์คลี่คลายนะครับจากการเปิดเผยของหนังสือพิมพ์มติชนนะครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณข้อมูลจากมติชนนะครับ หนังสือพิมพ์มติชนวันที่ 4 มกราคมนะครับฉบับวันที่ 4 มกราคม จีนสั่งฟ้าผ่านะครับระงับนำเข้าน้ำเชื่อมไทยนะครับเรือขนส่งลอยเคว้งกลางทะเลหวั่นสะเทือนราคาอ้อยนะครับ ถ้าสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายก็อาจจะส่งผลต่อราคาอ้อย ในปี 68 นะครับโดยเฉพาะฤดูกาลปี 67/68 นะครับราคาขั้นสุดท้ายอาจจะ ตกลงก็ได้นะครับ พาดข่าวของหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับเรือลอยลำเก้อจีนสั่งห้ามนำเข้าน้ำเชื่อมไทยหวั่นสะเทือนถึงราคาอ้อยนะครับ แล้วก็มีการอุทธรณ์แต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูประเด็นข่าวตรงนี้นิดนึงนะครับ รายงานจากประชาชาติธุรกิจนะครับรายงานข่าวจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าเมื่อเร็วๆนี้ สำนักงานที่ปรึกษาการเกษตรต่างประเทศณปักกิ่งนะครับได้รายงานหน่วยงานความปลอดภัยด้านอาหารนะครับส่งออกนำเข้าของจีน หรือว่า The Food Safety Bureau of the General Administration of Customs of Thai People Republic of China นะครับ ชื่อย่อ GACC นะครับออกประกาศระงับการนำเข้าสินค้าประเภทน้ำตาลจากประเทศไทย2รายการได้แก่น้ำเชื่อมนะครับ และก็น้ำตาลผสมล่วงหน้านะครับ ก็2ประเภทนะครับที่ห้ามนำเข้าซึ่งเนื่องจาก GACC อ้างว่าตรวจพบมีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยของอาหารและไม่สอดคล้องกับข้อบังคับและกฎระเบียบของจีนหลังจากที่ GACC ได้รับการร้องเรียนว่าโรงงานผู้ผลิตน้ำเชื่อมน้ำตาลผสมบางแห่งมีสุขอนามัยไม่ได้เกณฑ์มาตรฐานตามกฎหมายว่าด้วยความปลอดภัยอาหารแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนพร้อมกับแนะนำฝ่ายไทยให้ดำเนินการประเมินและตรวจสอบระบบบริหารและจัดการความปลอดภัยของโรงงานไทยนะครับ ทั้งนี้คำสั่งของ GACC นะครับจะมีผลบังคับใช้2ประการคือ 1. จีนระงับการยื่นเรื่องขอขึ้นทะเบียนโรงงานผู้ผลิตส่งออกน้ำเชื่อมน้ำตาลผสมรายใหม่จากประเทศไทยกับ 2. โรงงานผู้ส่งออกไทยที่ขึ้นทะเบียนกับทาง GACC ไว้ก่อนหน้านี้และมีการส่งออกสินค้าน้ำเชื่อมน้ำตาลผสมออกจากประเทศไทยก่อนวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมาจะได้รับการผ่อนผันให้นำเข้าได้ส่วนน้ำเชื่อมน้ำตาลผสมที่ส่งออกจากประเทศไทยหลังวันที่ 10 ก็จะถูกระงับการนำเข้าจีนตรงนี้ถือว่าเป็นผลกระทบหนักนะครับท่านผู้ชมก็คือนอกจากเขาจะห้ามในส่วนของ เรือขนส่งที่นำเข้าน้ำเชื่อมจากไทยไปยังจีนนะครับหลังวันที่ 10 แล้วเนี่ยยังห้าม ไม่ให้มีการขึ้นทะเบียนนะครับ โรงงานผู้ที่จะส่งออกในส่วนของน้ำเชื่อมหรือว่าน้ำตาลผสมรายใหม่จากประเทศไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แน่นอนนะผลกระทบจะส่งต่อเป็นลูกโซ่มายัง ปลายทางนะครับขออภัยนะมายังต้นทางของน้ำตาลนะครับก็คือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยนะครับ พร้อมกันนี้ทางสำนักงานที่ปรึกษาการเกษตรไทยณปักกิ่งได้แนะนำว่าให้ผู้ส่งออกไทยที่อยู่ในข่ายจะได้รับการผ่อนผันส่งออกก่อนวันที่ 10 ธันวาทำการรวบรวมใบขนตรวจปล่อยสินค้าที่ออกให้จากกรมศุลกากรไทยนำส่งให้กับ GACC พิจารณาผ่อนผัน ส่วนกรณีที่จะให้ GACC จีนยกเลิกการระงับนำเข้าน้ำเชื่อมน้ำตาลผสมล่วงหน้าจากไทยนั้นจะต้องมีหน่วยงานทางด้านการกำกับดูแลความปลอดภัยทางอาหารประเภทนี้ รับรองเพื่อให้ GACC พิจารณาประเมินระบบควบคุมตรวจสอบโรงงานผู้ผลิตส่งออกไทยอีกครั้งหนึ่งจึงจะทำการส่งออกน้ำเชื่อมน้ำตาลผสมไปยังจีนในอนาคตได้นะครับ ทางด้านคุณทศพรเรืองพัฒนานนท์นายกสมาคมการค้าอุตสาหกรรมน้ำตาลแปรรูปไทยกล่าวกับประชาชาติธุรกิจว่าปัจจุบันนะครับ สมาชิกสมาคมจำนวน 47 โรงงานที่ผลิตส่งออกน้ำเชื่อมน้ำตาลผสมล่วงหน้าไปยังจีนได้รับความเดือดร้อนจากคำสั่งระงับการนำเข้าของ GACC มาก เนื่องจากไม่ได้รับการแจ้งเตือนล่วงหน้ามาก่อนส่งผลให้น้ำเชื่อมน้ำตาลผสมที่ส่งออกจากประเทศไทยไปยังจีน ลอยรำอยู่กลางทะเลคิดเป็นมูลค่าเบื้องต้น 300-400 ล้านบาท ซึ่งไม่สามารถนำเข้าจีนได้นะครับ พร้อมกันนี้ทางสมาคมได้ส่งหนังสือไปขอรับความช่วยเหลือจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอให้มีการเจรจาผ่อนผันระงับการนำเข้าสินค้าน้ำเชื่อม น้ำตาลผสมจากไทยที่ส่งออกก่อนวันที่ 10 ธันวาคมเป็นการเฉพาะหน้าและขอให้เจรจาให้ GACC ยกเลิกคำสั่งระงับการนำเข้าในระยะยาวต่อไปนะครับ โรงงานผู้ผลิตและส่งออกน้ำเชื่อมน้ำตาลผสมในเขตฟรีโซนของไทยปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนจาก GACC มีอยู่ 74 รายนะครับที่สถานะต่อจากนี้ไปจะถูกระงับการนำเข้าจากจีนหากยังไม่มีการเจรจาเพื่อรับรองความปลอดภัยทางด้านอาหาร จากหน่วยงานไทยนะครับสมาชิกของสมาคมเองก็เพิ่งได้รับการแจ้งข่าวหลังจากที่ขนส่งน้ำเชื่อมน้ำตาลผสมลงเรือไปยังผู้ซื้อที่จีนแล้ว ตอนนี้ยังนำเข้าไม่ได้สินค้าค้างอยู่ระหว่างการเดินทางคิดเป็นมูลค่าความเสียหายหลายร้อยล้านบาท ทางสมาคมได้ติดต่อไปยังสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่เพื่อให้เป็นหน่วยงานประสานในการรวบรวมใบขนสินค้าก่อนวันที่ 10 ธันวาคมไปแสดงกับ GACC ขอให้ผ่อนผันเปิดให้มีการนำเข้าน้ำเชื่อมน้ำตาลผสมเป็นการชั่วคราวก่อนซึ่งจนกระทั่ง นี้ยังไม่ทราบความคืบหน้าว่าทาง GACC จะพิจารณาให้เราหรือไม่อย่างไรนะครับ นอกจากนี้นะครับนอกจากประเด็นหลักที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้นะครับท่านผู้ชมนอกจากความเสียหายที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า ก็คือเรือสินค้าที่ส่งที่ไปแล้วเนี่ยไม่สามารถจะลงได้นะครับ ปัจจุบันนะครับโรงงานผู้ผลิตน้ำเชื่อมน้ำตาลผสมทั้งหมด 74 รายยังเป็นผู้รับซื้อน้ำตาลทรายรายใหญ่จากโรงงานน้ำตาลในประเทศเพื่อผลิตเป็นน้ำเชื่อมนะครับ หรือว่าน้ำตาลผสมเพื่อส่งออกคิดเป็นปริมาณถึง 2.1 ล้านตันนะครับ ปี ซื้อน้ำตาลทราย 1.6 ล้านตันนะครับ ก็แสดงว่าก็คือต้องใช้น้ำตาล 2.1 ล้านตันดังนั้นหากยังไม่สามารถแก้ปัญหานะครับระงับการนำเข้าน้ำเชื่อมและน้ำตาลผสมจากไทยได้เชื่อว่าด้วยปริมาณรับซื้อน้ำตาลทรายในประเทศถึง 2.1 ล้านตันของปริมาณน้ำตาลทรายส่งออกทั้งหมด 6.5 ล้านตัน ปริมาณ น้ำตาลทรายที่เรารับซื้ออยู่ 2.1 ล้านตันหายไปย่อมกระทบต่อราคาน้ำตาลทรายและการคำนวณราคาอ้อยที่เกษตรกรจะได้รับในปี 2567/68 แน่นอนนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าสุดท้าย ปลายทางก็มาจบที่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ไม่ว่าจะ ขายได้ เขาระงับนำเข้านะครับ เรือของ ที่ขนสินค้าส่งออกจากประเทศไทยไปนะครับ ซึ่งเป็นของนายทุนนะครับแต่สุดท้าย นายทุนก็รับซื้อสินค้าเกษตรจาก นำค่าสินค้าเกษตรนะครับ ก็เป็นผู้รับซื้อสินค้าเกษตรจากพี่น้องเกษตรกรนะครับเพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะครับก็จะส่งผลทำให้ ราคา สินค้าเกษตรนะครับโดยเฉพาะอ้อยนะครับที่ปีนี้ ฤดูกาลปี 67/68 ถ้าเทียบกับปี 66/67 เนี่ย ราคาก็ต่ำกว่าอยู่แล้วนะครับในส่วนของราคาขั้นต้นเพราะฉะนั้น ราคาขั้นสุดท้ายนะครับอาจจะ ตกลงได้นะครับถ้ายังไม่มีการแก้ปัญหาให้คลี่คลายไปได้นะครับถือว่าเป็นผลกระทบ พืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่ง ของประเทศไทยนะครับ ที่นำมาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับขอบคุณข้อมูลจากหนังสือพิมพ์มติชนนะครับแล้วก็ข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ